ไงโบนัสเฮ้ยไม่ใช่ <coughs> อันนึงทุย ฮัลโหลบีเออเอ็งได้ดูที่เขาวาดรูปยัง ให้เอ็งดูแล้วบอกได้ตรงมันเท่โคตรนี่คืออย่างที่เขาพูดไหม พวกเรามาครบห้าแก๊งแล้วงั้นก็มาลุกกระทืบไอ้พวกผู้กบฏกัน คือเขาอยากพูดคำหนึ่งนะเขาอย่าพูดมาก และแต่คำ คือมันคำพูดของพรามของที่มาพานในใน Light of the Beast นั่นในตัวอย่างอะ นี่เขาแบบคือ เขาอาจจะมีคลิปเยอะนะแต่ว่าตอนนี้แบบสามสิบห้าคลิปแล้ว เออโบนัสเขาถามไงเออพรุ่งนี้เองอ่ะพรุ่งนี้เองลงคลิปแล้วใช่ไหม เออเขาอยากดูแล้วอ่ะ แบบจะได้เห็นแบบฉากต่อสู้มันๆโอ้โหอยากดูโคตรๆแต่ว่าตอนนี้เออ เดี๋ยวเขาให้เองเดี๋ยวเขาให้ดูหมายรูปที่เขาวาดว่ามีใครบ้างโอเคไหมเดี๋ยวให้ดู อันหนึ่งนะเออโบนัส โอเคมาแล้ว อ่ะ นี่เลย ห้ามีห้าคนนะ มี S ตัวเขา มี V N B แล้วก็มีคนปริศนาหนึ่งคนชื่อ D คือมาจากดีว่าช่องอันนี้ อี คิว นั่นแหละ แน่นอนว่า มีตัวละครห้าตัวไงที่เขาอยากใส่มามี N B D S และ B และนี่คือเองเนี่ย นี่สังเกตนะที่จริงแบบใส่มาช้อนไงเสื้อ B ที่จริง แบบมันไม่มีสีเทาอื่นนะไงก็เลยแบบใช้สีน้ำตาลผสมกับเทาอ่อนเทาเข้มนี่แหละ นะให้ดูเขาดีๆ เนี่ยเห็นไหม เอสกับปีกแบบคือเขาว่าปีกจะห่วยหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยก็วาดแบบพอรู้ว่าปีกที่จริงมันเชื่อมต่อกับหลังนะที่จริงไม่ได้เชื่อมต่อกับแขน แค่เนี้ยคือแล้วก็อย่างนั้นเนี่ยเขาวาดนี่ V กับ N มาด้วยนะ ที่จริงกูเพิ่งรู้ว่า V นี่ที่จริงทรงผมมันเป็นสีขาวนะมันเป็นสีม่วง แล้ววาดแสงเหนือด้วยตอนนี้เขาวาดแสงเหนือมีดาวเสาร์ดวงจันทร์แล้วก็ดาวโลกที่กูวาดเนี่ย ที่เขาวาดอาจจะไม่ค่อยวาดสวยแต่ว่าก็พอแบบให้มันดูเท่ก็พอแล้วแค่เนี้ย ถ้าโบนัสเองดูคลิปนี้ก็คือแบบเองอึ้งแน่นอนแล้วก็ไอ้คนปริศนาที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้คนเนี้ย ที่จริงนี่เราเปิดหมวดเบอร์เซกันทั้งสามคนเลยนะเฮ้ย อยากให้สเก็ตตาของบีนะบีตาบีข้างเนี่ย ข้างซ้ายมันเรืองแสงเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็แบบ ดีก็เริ่มแสงเป็นสีส้มแดงเขาก็เริ่มแสงเป็นตัว X เหมือนเดิม ที่สังเกตคือมากันครบแก๊งขนาดนี้เองคิดว่าศัตรูจะรับไหวไหมว่ามากันครบแก๊งเนี่ย แบบหืม N V D S B แม่งมาครบแก๊งเองคิดไหวไหมว่าศัตรูจะพอไหมเขาทำไงศัตรูจะพอแบบสู้กับพวกนี้ไหมแน่นอนไม่ไหวครับโดนตืบเละ หรือว่า S มันมีท่าแปลงร่างอ่ะก็แปลงร่างไม่ชิบหายไวว่ากว่าเดิมอ่ะ แล้วก็เขาวาดนี่เออสีหางใหม่แล้วเนี่ยดู เออแบบนั้นตรงกับอวตารเขามากขึ้นไง ลักษณะอาจารย์ดูเหมือนกับหางจระเข้แต่ว่าที่จริงไม่ใช่หางจระเข้นะ มันเป็นหางมังกรนี่แหละ แต่มันเป็นหางมังกรที่ชิดติดกันนี่แหละ แล้วก็เอสก็เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด สีผมก็เหมือนเดิม ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แต่ว่าที่แตกต่างคือเขาเนี่ย มันไม่มีเส้นอะไรนะ ไม่มีเส้นเออได้ที่มาติดแล้วนะ คือเอาออกแล้ว คือมาเกะกะนี่แหละ หัวมังกรก็ไม่มีไว้สำหรับล่าเปิดเผ่า ปีกก็ดูแบบมังกรทุกอย่าง เดี๋ยวใครมาแป๊บนึงนะโบนัส โอ้ ตกใจ เฮ้ยนึกว่าพ่อแม่เขามาอีก เนี่ยดูดิ เอ็งคิดว่าเขาวาดสวยไหมหรือว่าวาดเท่ไหม ถ้าบอกหน่อยก็เอาลงคลิปให้เขาบอกหน่อยนะว่าเขาลงคลิปเท่ไหมที่เขาวาดมาเนี่ยเอ็งว่าเท่แค่ไหน บอกมาเลยเต็มสิบหรือถ้าห้าก็ได้ เอ็งบอกมาได้เลย